โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแล้วกัน ว่าฟาร์มรอบเมือง รอบหนึ่งมันได้เท่าไหร่แล้วก็ทำยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็มาที่ ร้านค้าตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยที่มันเป็นรูป เซเว่น อีเลฟเว่น จากนั้นเราก็ต้องซื้อของเพื่อฟาร์มกันนะครับ ก็คือ ไอเนี่ย สองพันห้า ถ้าเกิดอยากจะฟาร์มเหมืองก็ซื้อเหมือนกัน สองพันห้า เมื่อเราได้ อุปกรณ์แล้วเราก็ มาเริ่มต้นฟาร์มกันนะครับ อันนี้จะเป็น น่าจะ process โอเค เหมือง process นะครับ ถ้าเราจะฟาร์มรอบเมืองแล้วก็มาอันดับแรกมาที่พริกนะครับ ถ้าผมฟาร์มผมจะวนขวานะครับ อ่ะ วนขึ้นมาอย่างนี้ ก็มาจบตรงนี้ก็ไปขายนะครับ เดี๋ยวเราไปจุดแรกกันเลย โอเคครับ มาถึงละ จุดแรกจะเป็นพริกนะครับ เป็น จุดแรก เราก็ขี่มาตรงกลางนะครับ จะเห็น เอ็น พี ซี ยืนอยู่ อันดับแรกเราก็กด E แล้วก็จัดการ แล้วก็ฝากรถใกล้ตัวนะครับ แล้วก็เลือกรถ โอเค อันนี้จะเป็นการเก็บรถนะครับ มันจะได้ไม่รก แล้วก็ไม่โดนขโมยด้วย จากนั้นก็กด E แล้วก็กดเริ่มงานนะครับ มันก็จะเก็บให้อัตโนมัติ จากนั้นก็ รอเหมือนเดิมก็จะเต็ม โอเค เมื่อเก็บเต็มตัวแล้วนะครับ มันจะเก็บ สี่สิบ อัน แล้วก็มาที่ เอ็น พี ซี อีกตัวนะครับ ที่ คนยืนเลื้อยกันอยู่นะ แล้วก็กด E เพื่อ process นะครับ อ่ะ แล้วก็รอเหมือนเดิม รอจนกว่าจะเสร็จ โอเค ถ้าเรา process เสร็จแล้วก็มาที่ เอ็น พี ซี ตัวแรกนะครับ เพื่อมาเบิกรถ แล้วก็เลือกที่จัดการรถ ก็เลือกรถที่ฝาก โอเค เบิก อ่ะ จากนั้นก็ไปที่จุดต่อไปนะครับ เป็นข้าว ไปกันเลย โอเค ถ้าเกิดเราสมมติเราขี่เข้าไปไม่ได้นะ เราก็จอดรถไว้แล้วก็วิ่งมาที่ เอ็น พี ซี เก็บรถแบบนี้ก็ได้ครับ ถ้าเกิดสมมติรถมันเยอะ อ่า แบบนี้นะ จากนั้นก็เหมือนเดิม กดเริ่มงาน อ่ะลืมบอกไปนะครับ ตอนแรกถ้าเกิดเรามาเก็บมันจะได้ทีละสองครับ แต่ตอนนี้เหมือนมีคูณสองก็เลยเก็บได้ทีละสี่ ก็ใช้บัตร New Player นะ กดคลิกขวาแล้วใช้งาน ก็จะได้คูณสองมา เฮ้ยผมลืมบอกนะครับ ถ้าเกิดเราฟาร์มอยู่หรือว่า process เราจะกดพวกกระเป๋าหรือ โทรศัพท์ โทรศัพท์ผมไม่รู้เกี่ยวด้วยเปล่าแต่กระเป๋านี่อย่ากดนะไม่งั้นมันจะไม่ทำงาน อ่ะถ้าเกิดเรากดอยู่ มันจะไม่ทำงานเลย มันจะไม่ทำอะไรเลย ถ้าปิดปุ๊บโอเค บางทีรถก็ มันมาเกิดไกลนะ เราก็ดูด้วยว่ารถตัวเองป้ายทะเบียนอะไรหรือคันสีอะไรนะครับ โอเคครับ เมื่อเราทำงานเสร็จทุกจุดแล้ว แล้วก็เอาไปขายนะครับที่ตรงนี้ อ่า Market Price ตรงนี้นะ โอเค เมื่อเรามาถึงเราก็ ถ้าเกิดกลัวรถหายก็มาเก็บรถก่อนตรงนี้
อะไรนะครับ
ไปไหนกันมาครับ
เพิ่งโค้งออกไปเมื่อกี้ครับ แล้วก็โค้งกลับมา
แล้วก็วิ่งมาตรงนี้นะครับ หรือว่าเราจะดูในแมปก็ได้ว่ามันอยู่ตรงไหน อ่ะ เราก็หันหน้ามาทางนี้แล้วก็วิ่งเลย โอเค แล้วก็เอามาขายตรงนี้นะครับ อี อ่า แล้วก็ขายทั้งหมดเลยก็ได้นะ อันนี้มันมีราคาปลาด้วย เดี๋ยวผมจะขายราคาปลาจะได้ราคาที่แท้จริง เนี่ยขายไงอ๋อโอเค ที่ปลาตกไว้ โอเคเราจะมาดูกันนะครับว่ารอบหนึ่งเราจะขายได้เท่าไหร่ รอบหนึ่งจะได้ประมาณสี่หมื่นเจ็ด โอเค เหมือนราคาจะลงนะ เพราะว่ารอบแรกผมได้ประมาณห้าหมื่น คนน่าจะฟาร์มเยอะ โอเค เฮ้ยหรือว่าที่ได้ห้าหมื่นผมไปตกปลาแล้วไปขายด้วยก็ไม่รู้นะ สิ่งที่จะได้ก็คือเงินเมื่อกี้นะครับ รอบละสี่หมื่นเจ็ด แล้วก็ จะได้บัตร อี เอ็กซ์ พี ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวถ้ารู้เดี๋ยวก็มาทำคลิป รอบละสี่หมื่นเจ็ด ผมใช้เวลาไปประมาณ ถ้าตีกลมๆก็ครึ่งชั่วโมง เพราะว่าผมแวะนู่นแวะนี่ด้วยนะ ถ้าเกิดไม่แวะก็น่าจะประมาณยี่สิบกว่าๆยี่สิบห้านาทีอะไรประมาณนี้นะ ต่อรอบก็ สี่หมื่นเจ็ด ชั่วโมงก็เกือบแสนนะครับ นี่คือคูณสองนะ ถ้าเกิดไม่คูณสองก็ ไม่รู้ว่าจะเร็วเท่านี้หรือเปล่า โอเคครับ ก็ทั้งหมดก็มีประมาณแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ